สวัสดีครับ ผมปอนะครับ จากเว็บไซต์ kindleok dot com วันนี้ผมหยิบเจ้าเครื่อง Kindle Touch มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบมันคืออะไรนะครับ มันเป็นเครื่องสำหรับอ่าน อีบุ๊กโดยเฉพาะเลย แล้วก็เหมาะกว่าแท็บเล็ตทั่วไปด้วย เพราะว่าหน้าจอการแสดงผลเนี่ยมันเป็นแบบ e-ink เทคโนโลยีนะครับ ที่ทำให้ตัวหนังสือเนี่ยมีความคมชัดสูง แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องแสงสะท้อนมารบกวนด้วย เพราะนั้นเวลาอ่านหนังสือบน Kindle เนี่ยก็จะอ่านได้สบายตามากนะครับ แล้วก็ไม่ต่างกับการอ่านหนังสือจริงเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับ อายุการใช้งานยาวนานมาก ชาร์จทีนึงก็อยู่ได้สบายๆเลยนะครับ เดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำหนักครับที่ หนักแค่ สองร้อย กรัมนะครับ เบากว่า iPad ก็ สาม เท่าเลย หรือว่าน้ำหนักประมาณหนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่มครับ ถือไปไหนมาไหนก็สะดวก ถือมือเดียวก็สบายครับ ไม่หนักเกินไป แล้วก็มันมีพื้นที่ที่เก็บหนังสือได้ สี่กิกะไบต์นะครับ ก็เหลือแหล่นะครับสำหรับเก็บหนังสือได้เต็มที่เลยนะครับ อันนี้ผมจะมาลองเปิดหนังสืออ่านกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวหยิบตัว Kindle User Guide นะครับ เป็นคู่มือ การใช้งาน Kindle นะครับ ในรูปแบบของ e-book นี่เอง ก็หน้าแรกก็จะเป็นการอธิบายว่ามันจะเปลี่ยนหน้ากันยังไงนะครับ กดด้านขวานะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าไปหน้าถัดไป ส่วนด้านบนก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเรียกเมนูขึ้นมา หรือว่าถ้าเกิดท่านชินกับการใช้ iPhone นะครับ ในการสวายป์เนี่ย ไอ้ Kindle มันก็ยังรองรับอยู่นะครับ จากซ้ายไปขวาก็จะเป็นไปหน้าก่อนหน้าแบบนี้ นะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องตัวหนังสือนะครับ ก็จะเห็นว่า ของ Kindle เนี่ยมันจะมีระบบตัดคำที่ชาญฉลาดนะครับ เพราะว่า ให้ข้อความเนี่ยมันอยู่ในกรอบ Kindle ก็จะทำให้ไม่ต้องเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไปใช้เปลี่ยนหน้าอย่างเดียวนะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดว่ามันยังตัวหนังสือยังเล็กไปอยู่ เราอ่านไม่ถนัดเนี่ยเราก็ใช้สองนิ้วนะครับ ขยาย มันให้ตัวหนังสือใหญ่ขึ้นได้ แล้วก็ย่อให้มันเล็กลงก็ได้ ครับ แล้วก็มี ดิกชันนารี ในตัวด้วยนะครับ ถ้าสมมุติเราไม่แน่ใจว่าคำนี้แปลว่าอะไร functionality นะครับ ก็แตะเบาๆค้างไว้ มันก็จะมี pop up ขึ้นมาอย่างนี้ เป็น Oxford American Dictionary นะครับ อธิบายความหมายคร่าวๆ หรือว่าถ้าเกิดอยากดูความหมายเต็มๆ ก็กด Show Full Definition เข้าไปนะครับ จะเปิดโปรแกรม Dictionary ขึ้นมา ก็จะมีความหมายครบ แล้วก็มีประโยคตัวอย่างนะครับ เพื่ออธิบายการใช้งานของคำที่แท้จริงนะครับ เราก็กด back กลับไปอ่านหนังสือกันต่อ นะครับ แล้วก็ยังสามารถไฮไลท์ข้อความได้ด้วย โดยการแท็บแล้วก็ลากค้างแบบนี้นะครับ มันก็จะถามเราว่าเราจะแชร์ไปที่ Facebook หรือเปล่า หรือว่าจะจดโน้ตไว้นะครับ โดยการ add note หรือว่าทำไฮไลท์ เพื่อว่าจะใช้อ้างอิงในภายหลังนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นหน้าที่สำคัญ เราก็พับมุมไว้เหมือนหนังสือจริงเลยอย่างนี้ครับ ก็จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์เขาเรียกว่า dog ear นะครับ ขึ้นมาอ่า ต่อไปถ้าเกิดว่าเราจะมาดูว่าเราทำเครื่องหมายอะไรไว้ที่ไหนบ้าง ก็กดเมนูนะครับ แล้วก็เข้า View Notes and Mark นะครับ มันก็จะบอกหมดเลยว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีการทำเครื่องหมายไว้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็สะดวกมากเลย อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ตัว Kindle เนี่ยมันทำได้ดีก็คือเรื่อง Text-to-Speech ครับ หรือว่าการที่มันอ่านหนังสือให้เราฟังนะครับ ไม่ต้องอ่านเอง เดี๋ยวทดลองฟังกันดูครับ ผมว่ามันแจ๋วมากเลยครับ เข้าเมนูนะครับ แล้วก็เปิด Turn on Text-to-Speech ผมยังไม่ได้กดเลยอ่ะ
Chapter one Getting Started. Welcome to your new Kindle Touch. This short guide will familiarize you with all of the features and functionality of the Kindle Touch. Registering your Kindle. If you bought your Kindle online using your Amazon account, the device is registered and ready to use. To verify
ก็เป็นไงบ้างฮะแจ๋วมากเลย ถ้ามันอ่านเร็วหรืออ่านช้าไปเนี่ย เราก็ยังปรับ speed ได้นะครับ แล้วก็เลือกเสียงผู้หญิงผู้ชายได้ด้วยครับ อ่าตอนนี้ผมจะกลับไปหน้า home screen นะครับ ก็กดปุ่ม home ด้านล่างครับกลับมาหน้า home screen ผมจะยกตัวอย่างหนังสือภาษาไทยให้ดูว่ามันทำงานได้สมบูรณ์แค่ไหนนะครับ ก็เปิดหนังสือมงคลชีวิตครับ เป็นหนังสืออีบุ๊กแจกฟรีที่ดีเล่มหนึ่งนะครับ อ่า ก็เข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ อ่ามาดูนี่ครับ ก็จะเห็นว่าทุกตัวหนังสือสระอะไรไม่มีปัญหานะครับ ถ้าตัวหนังสือเล็กไปเราก็ขยายได้แบบนี้ อ่าฮะครับ ไม่มีปัญหาฮะ ยกเว้นเรื่องพิมพ์ภาษาไทยที่เจ้า Kindle ยังไม่รับไม่ยังไม่ support นะครับผม แต่ว่าเรื่องอ่านนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ อ่าโอเค นี่อ่านหนังสือจบไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นเว็บนะครับผม เพราะว่า Kindle ทุกรุ่นเนี่ยมี Wi-Fi ในตัว แล้ว Amazon เขาก็แถมในส่วนของ Experimental มาให้ ซึ่งประกอบไปด้วย สาม อย่าง อย่างแรกก็คือเว็บเบราว์เซอร์นะครับในการเล่นอินเทอร์เน็ต แล้วก็ MP3 Player ในการฟังเพลง แล้วก็ Text to Speech ที่ผมโชว์ไปเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเข้าเว็บเบราว์เซอร์ให้ดูก่อน ว่ามันทำงานได้รวดเร็วแค่ไหนนะครับ นี่ก็ render Google เสร็จละ เดี๋ยวผมจะเข้าอีกเว็บไซต์หนึ่ง ยกตัวอย่างนะครับ ก็คือเว็บไซต์ผมเอง Kindle OK นะครับ ก็ใส่ com เข้าไป Enter นะครับ มาดูว่ามันรวดเร็วแค่ไหนนะครับ อันนี้ต่อด้วย Wi-Fi นะครับของ True อ่าค่อนข้างไม่ผิดหวังนะฮะสำหรับการเล่นเมล เล่น Facebook อ่านข่าวอ่านหนังสืออะไร ถือว่าไม่ได้ติดขัดอะไรมากนะครับ แล้วเราก็สามารถเลื่อนได้ด้วยนะครับ แบบ iPhone เลยแชทหรือจะขยายนะครับ ก็ขยายมันนะครับ เรื่องการที่จอมันกระพริบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติของหน้าจอแบบ e-ink อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็แลกมาด้วยการประหยัดพลังงานของมันนะครับ แล้วก็เรื่องการที่มันไม่มีแสงสะท้อน อ่ะ ต่อไปผม จะไปส่วนที่สองของ experimental นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ MP3 player นั่นเอง แป๊บนี่ครับ มันก็ มี MP3 player ในตัว และที่สำคัญคือสามารถเล่นไปพร้อมอ่านหนังสือไปด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่าง ครับ นะครับ อ่าแล้วเราก็กด Home Screen กลับไป ก็จะช่วยสร้างบรรยากาศในการอ่านหนังสือนะครับ ให้สนุกสนานครื้นเครงยิ่งขึ้นนะครับ ก็ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นรีวิวแรกของผม ถ้า มีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ